ทำไม
ก็จะไม่
ไม่มีอะไรมีอะไร
มึงไม่ต้องมายุ่งนะไม่ต้องไปให้มันไปอีนี่โดนมาสัญญา
เออ อะไรอะพี่แบม
บอกมาที่ว่าอย่างตัวนั้นจะเอาเข้าตัวมึงเลย กระเทียมอ่ะ
อืม
มันถามหาบอกโย
เออเออเออ
กูบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้เพราะยังบอกโยยังไม่มาจากบ้าน
เออคน
กลับบ้านกับน้องมันอยู่
ก็ใช่ยังไม่มาทำไงอ่ะ
เอ็มอน แล้วมันหาว่าไปกับลุงนัทไม่ใช่นัทเขามาไม่มาเรื่องของพวกมัน
เออ อะไรกันนักหนานี่พี่แบมเนี่ย
มันเลิกกันแล้วกับกูอ่ะ
เออ
ใครอะเลิกใครอะ
แล้วมันจะไปทำไมอ่ะแฟนมันอยู่คนเดียวอันนั้นน้องมัน
เองเลิกกับใคร เองเลิกกับใคร
บอกโยมากูจะบอกว่าบอกโย
ใช่เลิกกับบักนัดเสร็จข้าละมึง
มึงใส่ร้ายลุงนัทเขา
เอาแล้ว เออเออเออเป็นไงพี่แบม
น้อยอ่ะเอาเยอะหน่อยอ่ะ
พี่แบมทำไมเป็นคนอย่างนี้ไอ้น้อยไอ้น้อยมีเกี่ยวอะไรด้วยมาได้น้อย
นาย
มีชื่อแกด้วยมานี่ดิ
ป้ายาแต่เมื่อคืนเราจะเห็นยายหน่อยเดินออกมาข้างนอก3
ฮะ
ทุ่ม
เหรอ
เดินไปไม่เป็นไรพี่น็อตเขาไม่ออกมึงนะคนบ้าน
ไอ้น้อยน้อยแกไปไหนกับสมจิต3 ทุ่ม มาเคลียร์ดิ
มันก็มานัดกับใครไม่รู้
ไม
มาเคลียร์
แล้วก็พูด
่ใช่
มาเคลียร์เอาแกพูดไปเอาฟังฟังฟังอยู่อ่ะ
ก็ฟังก่อนนะคนนี้นะไปต่างคนอยู่แล้วนอม
อ่ะฟัง
เขาบอกว่ามึงไม่เกี่ยวมึงอยู่เฉยๆ
เออเออเออ
อีฟังกูนะ
เออเออเออ
ก่อนที่กูจะตัดสินว่าไง
เออ
อีมึงถามหามึงต้องตอบไปด้วย
เออเออเออเอาเพื่อนเพื่อนเรื่องอะไรจะฟัง
ไม่เล่นแล้วนะไปนึกว่ากูไม่เกี่ยวแล้วพวกยาจุพวกยาเนี่ยกูจะบอกมึงถามหาโยใช่ไหม
เออเออเออ
มึงต้องดูหน้าโยก่อนว่ามาหรือยัง
เออ
มึงถามกับกูได้
นี่ มึงกล่าวอ้างถึงกูทำไมกูอยู่กูเฉยๆ
หมายถึงว่าปัญหาว่าเจ้าไปนอนกับพี่น้อยแต่เขาว่ามันไม่ได้ไป
โอ้ยมึงทำเมื่อ
อ้าว
มันหลับคารถ
ไหร่กู
อ่ะ
มือกับอีแบงเองดิ
วันๆอยู่
เออเออ
กูวันๆ
ฟัง
เออเอาเอา
อยู่วันๆอยู่แต่ตรงที่นอน
ไปคุยกันเอง
เออ
ไปตอนไหน
กลับมาเห็นนอนในนี่สองคน
มึงอย่ามาปักปั๊มกู
ไม่ ถ้าลองจิตฟังข้าก่อนเด็ก
ไม่กูไม่ฟังคือให้ใจไหนฟังเอง
ฟัง 3 ทุ่มเขายังไม่รู้ว่าเขาไปจะเปลี่ยนเอาไว้หรือว่าไปจะเปลี่ยนนะ
ไม่เมื่อกี้มึงบอก
โอ้
เข้าใจ
กูไปกับเฮียนัทกูไม่ไปกับคนอื่นเลย
ไม่ได้งั้นกูไม่ปล่อยมึงหรอก
เออ
เฮียนัทก็มารับกูโดยตรง
ก็ใช่ ก็ไปแล้วก็แล้วทำไมว่าบอกโยไปกับเฮียนัทไม่ใช่ไม่มึงต้องมานัทมันออกไม่ได้
เอา เออเอาเอา เอาเคลียร์กันให้ดีเคลียร์ให้ลงตัวเอา
ก็กู
ก็มึงมาบอกแล้วมาถามหาบอกโยกับกูทำไม
ก็
มันเกี่ยวอะไรกับเจ้าอ่ะ
แล้วทำไมต้องห่วงด้วย
คนไปนอนข้างนอก
เออเออเออเอาเอา
แล้วมึงไม่ทำไมไปห่วงคนอื่นเขาไม่ได้ไปแล้วก็ฟังเราพูดว่าเราไม่ได้ไปนอนด้วยกันมึงอ่ะเป็นบ้าก็ต้องไปรักษาไหนไปรักษากับกูกินยาไม่ต้องรักษาอีกกูมาแล้วเดี๋ยวเมียเขาอ่ะ
ว่า พี่แบมบ้าซะแล้ว อ่ะแล้วหน่อยแล้วแกไปยุ่งอะไรกับเขาอีกไง
ไม่ยังไงไม่ได้เกี่ยวอีแบบมันหาบอกโย ฟังด้วย
เออเออเออฟังฟังฉันฟังอยู่เพื่อน
แล้วไปไหนอ่ะ
ฉันเข้าข้างเธอ
แล้วมึงไม่หยุดพูดเหรอเพื่อนเรากูจะใจยากอ่ะ
เออ
ฟังนะ
เออเออฟัง
ถ้าบอกโยมาต้องถามโยก่อนว่าโยไปไหนมา
อืมอืม
เขาไม่ได้ไปนอนด้วยกันที่โรงแรมรีสอร์ทไม่ใช่
เออเออ แล้วไปแบ่งเขารู้ได้ไง
แล้วมันรู้ได้ยังว่าบอกโยยังไม่มาจากบ้าน
เออก็เนี่ยสิก็งงเนี่ย
แล้วกูถามให้เอาไหม
เออ
เออเออ
มันอยู่ไหนอ่ะมึงรู้อ่ะรู้บ้าน
เออเดี๋ยวลอยมาก่อนดิเดี๋ยวเราบักโยมมาก่อน
มันยังไม่มามันยังไม่มา
มันกลับบ้านเมื่อคืนนี้
อ่ะแล้วนั่นหน่อยหน่อยมีเกี่ยวอะไรด้วย
ไปก็เรื่องของข้าเจ้าทำไมอ่ะมึงก็ไปเลย
ไอ้หน่อยแล้วแกไปเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยแกพาสมจิตไปออกไปไหน3
ไม่โดนมัด
ทุ่ม 4 ทุ่ม
จริงที่แรกอ่ะถ้าได้ยินโยบอกว่า เฮียนัทบอก
ก็แฟนบอกโยคนนี้ไอ้นั่นมีน้องสาว
อ๋อ
สมเด็จ
มัน
เมื่อคืนเราไปหาเฮียนัทกันไม่ใช่เหรอ
แล้วแต่พี่อย่ามายุ่งเขายังให้คุยกันครูบาเกียเอาว่ายัง
เออเอา เอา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 เคลียร์กันให้ลงตัว
บอกนัดนะมัน
อะไร
เอาไงเคลียร์ให้ลงตัว
ผมเห็นหมดแล้วกับ กับเมียของ
ไม่จริงหรอก
เราอ่ะเราไม่ได้เดิน
โย
จะฟังใครดีวะเนี่ย
บักนัดจะมาหาแกแล้วแล้วโยก็ดักอยู่ข้างนี่
จะฟังพี่แบมดีหรือจะฟังไอ้หน่อยดีเนี่ยเอาเอา
ก็แฟนบอกโยนผมยาวนี่ได้แฟนมึงนะ
ใช่โยอ่ะบักนัดจะเข้ามาในนี่แล้วโยบอกไม่ต้องเข้า
เมื่อเช้าไง
เออ
สมจิตหลับไปแล้ว
เอาจริงอ่ะ
เมื่อคืน2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
บ้าหรือเปล่า
เออเออเอาเอาเอา
กลับมานี่กูจะถามบอกโยดูถ้ามึง
เฮียนะ
เออ
นี่
มา
เออเออเออ
นะ
แล้วนี่เฮียนัทเขาก็รับ
เอา เออเอา
แล้วโยอ่ะเป็นคนบอก
กูออกไป
กูก็
เลย
ตอนมึงหลับ
ไม่เอามันแล้วมันบอกเอาตัวนั้นไป
โยบอกว่าไม่ต้องเข้าไปหาเราสมจิตหลับไปแล้วมั้ง
ตัวเดิม
เอา
กูมีเมียแล้วกูมีแฟนแล้วข้างบน
เอาเลยใครอะใครใครใครหน่อยใครใคร
ปืนกูอยู่ข้างใน3 กระบอก กูมีบ้านอยู่กูไม่ใช่
ถามดิ
ผู้ชายตัวสูงอะเหรอ
พวกมึงจะมาอาศัยคนอื่นเขา
ผู้ชายตัวสูงอะเขาไม่รู้เรื่องมึงไปจูงมือเขาเองมึงเนี่ย
เออใคร เออ
อันนั้นของน้องสาวกู
วันนั้นเนี่ยวันนั้นอะกูเห็นจะจ่ามึงอะไปลวนลามผู้ชายเนี่ยมึงผู้ชายคนนั้นละหล่อมึงก็ไปซอกคอเขางี้
ไม่ใช่
เอาทำไม
เลย
อีแบมพูด
จะทำงั้น
ไม่พูดที่กูเห็นจะจ่า
เอา เออเออเอาเอา
กูก็จับพวกมึงเข้าเพชรนี่แหละ
เอา
เนี่ยหน้าโรงอาหารเลยตอนเย็น
จับตัวนั้นไปก่อนให้ได้
เฮ้ยเอายังไงสมจิต
ตอนเย็น
สองคนนี้ก็จับได้เธอขนังคาเขา
กูบอก กูก็จับเขาเปลี่ยนป้ายกูดิว่าไหม
เออเออเอา
มันเป็นบ้านหมอปลาเขาอาศัยหมอปลาอยู่นะ
ก็เหมือนกันก็อาศัยหมอปลาเหมือนกัน
จะพูดให้ฟังไม่ฟังก็ช่างมันดิ
เออ
เออกูตื่นตั้งแต่เช้ากูไม่รอให้คนอื่นมาตบ
เออเอาเออเอา
นี่หรอกมึงไม่ต้องกลัวก็ได้ไปทุ่มอะไรทุ่มตะแกมึงอ่ะ
เออเออ เออเออ เออเอา เอาไงพี่แบมเคลียร์เขาให้ดีให้ลงตัวด้วย
เอาบักน้อยไปก่อนเลย แบบมันชอบพูดเวลานี่นั่งดีๆแล้วไม่ชอบนี่เวลานี้ก็นอนหลับได้แต่ยังหน่อยอยู่นี่
เหรอโอ้ น่าแก่ยังไม่พอชอบพูดนู่นพูดนี่ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพี่แบม
ไปหาว่าคนคนนี้นะผัวตัวเองแท้ๆยาบ้าก็ไม่มีดูด
เออ <laughs> เอา
ต้องถามหาบักโยคอยว่าพอเห็นแล้วก็แล้วแต่ว่ามันมา
ไป ไปเรื่องเดียวกันเอา เอา
พูดบ่อยก็คิดว่ากระทืบมัน
เออเออจะทืบใครทืบใคร
ป้าแล้วเรียกมาข้างหน้าเรียกมาอะไรมึงก็ถามเอาดิ
เออไม่แกจะกระทืบใคร
ไม่เราพูดฟังแบบดีนะ
กูทำ
มึงไม่เห็นมึงก็หันหน้าไปมึงไม่รู้รับรู้ว่ากูพูดอะไร
เออเออ เอ้ยเดี๋ยว เอางี้เพื่อนฉันตัดสินให้เดี๋ยวผู้ใหญ่ปลามาแกฟ้องผู้ใหญ่ปลาเลยว่าพี่แบม
กูไม่ฟ้องเอาออกไปเลยไป
เออเนี่ยนะ
ฟังอย่าเข้ามาดิแน่จริงอย่าเข้ามาเขาจับกล้องเขาไม่ต้องเลื่อนออกคนน่ะ
เออ
เขาไปไม่ได้ประเทศนอก
แล้วแกมาวีนใส่อะไรฉัน
ต้องถามว่าได้โทรจริงหรือเปล่า
แกมีปัญหากับพี่แบมมันเกี่ยวอะไรกับฉัน
ก็จะมาบอกคนมาข้างนอกเขาเลยเคลียร์กับอีแบม
เออเอา
มึงไม่ต้องพูดมึงอยู่เฉย
แกต้องเคลียร์กับบักโยเฮียนัทจะมาหาเอง
กูไม่เคลียร์กับบักโยบักโยยังไม่รู้ว่ามึงพูดอะไรถึงมัน
อืม
ข้อกล่าวหาข้อนี้คือข้อความ
เออข้อ
ออลลี่หรือว่าคนออกไม่ได้เพราะบอกแข้ง
ข้อกล่าวหาคือข้อความนะ
ก็บักโยต้องเคลียร์เพราะว่าเฮียนัทจะมาหาเอง
ไม่มึ งป้าอย่าเพิ่งเข้ามา
เออไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
กูถามมึงก่อนว่ามึงถามหาบักโยทำไม
เออ
ก็เขาจะถามอะว่าโยทำไมอะเมื่อคืนอะเฮียนัทจะมาหาสมจิตอะเองกักไว้ทำไม
ไม่ใช่บักนัดมันเป็นบ้ามันนัดกูกี่โมงมึงบอกรู้ไหม
เออกี่โมง
มันไม่ได้นอนบ้านมึงแต่ว่ามึงยังไม่ได้นอนใช่ไหมมึงเบอร์มึงก็หมายว่าเขานัดวันนี้เที่ยงไหมถามบักโยดูก่อน
เออ
ว่าได้ไปกันจริงหรือเปล่ากับเมียบักโยเพราะว่าบักโยใส่ร้ายหาว่าพระยานัดน่ะไปยังทำอะไรมึง
เออใช่ใช่ ต้องรอบอกโยมาอย่างเดียว เออ เออ ไม่เป็นไรประเดี๋ยวให้
แล้วอะไรเงี้ยกูก็ต้องถามใส่คู่กันว่า
บักโยเปิดกล้องดูบ้านพี่แบมดิ
มันจริงหรือเปล่าหมอที่ว่าฉีดยาตั้งหมอเมื่อวานเอาพวกนี้น่ะ
เออ เออ
มาซุกซ่อนอาวุธอย่างนี้ใช่สองบอกเนี่ย
เออฉีดยา
ฉีดยาใครอะ
ฉีดยาใครวะ
ชุดนอนไง
เออมันก็พูดเป็นตัวเป็นตะ
อยากรู้ไหมว่ามันไปไหนไม่ต้องไปถามว่าค่าโทรอยู่กับบักโย
เออ เออใช่ค่าตัวใครค่าตัวใคร
ค่าโทร
ค่าโทร
ค่าโทรกูมีผู้หญิงแล้วผู้ชายแล้วไม่ใช่กูไม่
อ๋อเออเดี๋ยวรอบักโยมา
ไม่ฉันก็ต้องถามเขาว่าอ้าวโยเมื่อคืนเฮียนัทจะเข้ามาหาสมจิตเองกักไว้ทำไมอะทำไมไม่ให้มาหาสมจิต
ไปหรอก นั่นนะ เขานัดเที่ยงวันนี้มึงหูไม่ดีมั้ง
เออพี่แบมก็หูไม่ดี
แล้ว เขามีแฟนแล้วเขาจะมาหาบอกโยทำไมแฟนบอกโยนะคนสวยๆอ่ะ
เออ ฟังสมจิตเขาก่อนนี่พี่แบม
แฟนบอกเขารู้
ไม่เหมือนโยอะไม่ให้มาหาไง
บอกอีบีไปบอกอีบี
ที่เราเข้าใจอะ
มาบอกโยอยู่นี่ไป
ใช่ใช่ที่เธอพูดมาฉันเชื่อเธอ
ให้มันแล้วไปผู้บอกแล้วอ่ะกูเลยถามว่า
สมจิต ฉันเชื่อเธอฉันไม่เชื่อพี่แบมหรอกฉันเชื่อเธอ
กูเลยอยากรู้ว่าคุณนัทน่ะมีเบอร์โทรจริงหรือเปล่ากับบอกโยอ่ะเบอร์โทรญาติกูอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่เพื่อน
น็อตน่ะ
เออ
ชื่อเล่นกูอ่ะทำไมกูจะไม่ได้เงินเพราะยังบักต้ามันไม่ให้กูไง
เออ
เอาให้กูไปกินยากูเลยยังวะ
ถามจริงเองมายืน
ถ้าออกจากเคหสถานได้วันนี้นะกูจะถามบอกโยเลยว่า
แม่วันนี้วีนแต่เช้าเลย
ถามจริงเองมายืนทำอะไรเนี่ย
มันจริงหรือเปล่าที่เมื่อคืนนี้รถเลื่อนมาเองแล้วไม่ต้องขับ
เออ เออ
เองมายืนทำอะไรตรงเนี้ย
นะโย แล้วคันนี้กูเองฮะ
เออ
เองมายืนทำอะไรตรงเนี้ย
มารอปัดหลังกับพระเจ้าอยู่
ปัดทำไมอะ
เออเออ
หมอ
มึงก็บอกหมอเองดิหมอเขียนป้ายไม่ถูกอ่ะ
เออ เออเออ
มึงไปว่าเขาเป็นหมอเขากินยาทุกวันไม่ใช่มึงไม่ถามนะลุง กูจะดูว่าวันนี้มันจะได้เจออะไรนะตัวอะไรนะ
เออเออเออ
ก็ 89 อ่ะ
แม่พี่แบมเนี่ยมาให้วีนแต่เช้าเลยอะไรคนอารมณ์ดี
มันยังไม่มามันกลับบ้านยังไม่นอนเพราะยัง
นี่นี่นี่
รอดูอะไรสักอย่างไม่เลขอะไรเมื่อกี้ 86อ่ะ
สมจิต นี่ไอเสื้อแดงเนี่ยไอเสื้อแดงเนี่ย
ถามบอกอามดูว่าเจอโยไหมวันเนี้ยมายัง
ถามเสื้อแดงเลยถามเลย
ถามสิ
ไปดูเจอ
สมเกียรติเยอะช่วยทำความสะอาดร้านกาแฟหน่อย
ไปสองคนนะพี่
เนี่ยเอาถังมาแล้วเนี่ย
ทำไมพี่หน่อย
เพราะมึงรอคนไอ้ปลานี่แหละ
เฮียนัทมาเหรอ มาทำความสะอาดกันเฮียนัทมา
เอ้ยเดี๋ยววันนี้เห็นนะเขาจะมานัดตอนเที่ยงนะหน่อย
อ๋อมันจะมารับเมียเขาแล้ว
เออ
ก็ยังไม่เที่ยงหมายถึงว่าพวกกูทำความสะอาดห้องแล้วให้พวกกูเขาเจ้านอน
เออเอาไง
เอาไงอ่ะ
เออจะเอาไงอ่ะ
พูดกับพี่หน่อยเจ้าก็เอาไงเจ้าก็รอถ่ายพวกปัดหลังนี่
พี่หน่อย
เออก็รอดิปัดล้างก่อนยังไม่ทำตอนนี้
อ้อนเฮียนัทเฮียนัทเจ๊หน่อย
ไม่ใช่มันไปกับโยแล้ว รถขับไปเอง
อะไร
รถขับไปได้ ป้ากับลุงปาเขาเป็นผัวกับเมียกันที่ไหนอ่ะ
เออเออเออ
ฟุตบอลเขาบอก ที่แบกมันกูเองเดี๋ยวเอาไปกู ถามว่าอะไรถามว่าได้นอนบ้านหรือเปล่าวะ
ไม่ถามโยว่าทำไม เฮียนัทจะเข้ามาหาสมจิตเองไม่ให้เข้ามา
บอกนัดมันจะเข้ามาได้ไงมันนัดกูเที่ยงพรุ่งนี้วันนี้
เออเที่ยงวันนี้
ไปเอาไม้กวาด
ลอยกระทงอ่ะมันบอกว่าทำกระทง
เออ
ไปเอา
แล้วมึงไปใส่ร้ายบอกโยบอกโยบอกโยอะไรกูจะกลัวไงต้องบอกโย
ไปเอาไม้กวาดตรงนู้นมาไม้กวาด
เอ้ยเห็นปัดหลังเสร็จก่อน
อ๋อ
หาว่าใส่ให้
ไอ้นี่
เดี๋ยวไปปัดหลังก่อน